ขอบคุณมากครับ
เจ้าของรางวัลครับและเสียงปรบมือครับ
ได้ดิ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอหลังนิดหนึ่งครับกราบขอบคุณครับสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับ
ดาราวดี ถึงแม้ว่าพี่นารังสรรค์จะเกิดในเชื้อหงเหมราช ส่วนดาราวดีนั้นเป็นเพียงไพร่สามัญชนคนธรรมดาถึงจะอย่างไรก็ตามพี่นารังสรรค์ก็จะขอรักแต่ดาราวดีเพียงคนเดียวเท่านั้น
ปากหวานจังเลยนะเพคะเจ้าพี่ เจ้าพี่นรังสรรค์ ทุกวันนี้หม่อมฉันไม่ห่วงเรื่องอะไร นอกจากเรื่องของเจ้าพี่สิงหานุวัฒน์ หม่อมฉันคิดว่าเขาไม่ประสงค์ดีต่อเจ้าพี่ อยากจะให้เจ้าพี่ระวังตัวไว้บ้างหม่อมฉันเป็นห่วงมากจริงๆเพคะ
ดาราวดีสำหรับสิงหานุวัฒน์นั้นยังเป็นเด็กคงยังไม่รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร พี่ว่าเจ้าน่ะคงคิดมากเกินไปเอาไว้พี่ได้ขึ้นครองราชย์ถึงเวลานั้นพี่จะคอยระวังตัวไว้ ขอบคุณที่เป็นห่วงพี่นะดาราวดี
เพคะเจ้าพี่
ตอนนี้ได้เวลาที่พี่จะต้องไปเข้าเฝ้าเสด็จแม่นาตยาแล้วพี่ไม่อยากให้เสด็จแม่ต้องรอนานเอางี้มีโอกาสวันข้างหน้าพี่น่ะอยากจะพาดาราวดีไปกราบเท้าเสด็จแม่นาตยาเพื่อพร้อมกับพี่สักครั้งหนึ่ง
หม่อมฉันจะรอวันนั้นนะเพคะ
ดาราวดีถ้างั้นพี่ขอตัวก่อนนะ
เพคะ
ดาราวดีฟังพี่ปารมใช่พี่กล่าวชมให้ระทมได้ เมื่อพี่จากคนดีน้องอย่ามีใจ ให้กับชายอื่นในชื่นชม
ความรักใจชายย่อมรู้ ยอดประทูปันใจให้ชายชมแม้วันใดรักเป็นพิษจงมีคมคงจะสมสาใจ เชิงชายชา ผมฉันจะรอวันนั้น
ดาราวดี
อย่าลืมสัญญาของเรานะเพคะ
พี่สัญญานะ ถึงตัวไปไกลวังยังห่วงหา แก้วตาอยากทำตนชื่นทนทันจะสาเป็นชิ้นใหญ่น้องไม่สักร้อยพันไม่เคยฝันถึงความจะตามมา
ความรักมีฤทธิ์ดุจพิษธนูเธอจะอยู่หรือจะไปไกลจากข้า
ความรักอย่ามัวเลยเช่นตักปลาใช้ปัญญาความรู้ ดูให้ดี
เพคะเจ้าพี่
จบการแส